สวยมาก อุ้ย จะเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ
พิลึก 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 เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่
อุ้ย เบิ่งนี่ นี่ โอ้ย นี่มันคือเห็ด
<laughs>
เอาลุยเลย
แม่ก็จะ
นี่เลยเนาะ
โอ้ย บ่ได้เอาทีละดอกเด้ หยุมขึ้นมาแบบนี้เลยพุ้นเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องบ่าวเคนอีสานพอกะเทินจ้า นานๆ จะได้เปิดคลิปพี่น้องจ้า เว้ากับบ่ถืก หลังจากที่พาพี่น้องลุยเห็ดปวกมื้อนี้ น้องอิ๋วพาแม่หรือพาสาวติ๊กมาเก็บเห็ดบานค่ำกับเห็ดขานางแบบ ในกองทลายปาล์มที่เพิ่นบดเอาเม็ดออกแล้ว แล้วมากองแบบนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ยังบ่เป็นเห็ดปาล์มเนาะ
ยังเป็นเห็ดบานค่ำอยู่จ้ะ
กับเห็ดขานางแบบพุ้นนะ ป๊าด ขาวกระจะเลยพุ้นนะ
บ่ได้มานานในรอบ อุ้ย แม่บ่ได้เก็บเห็ดพวกนี้จักปีแหละ
ปีแหละ
ปีเนาะ เพราะปีที่แล้วเฮายัง โอ้ย ปีที่แล้วมาก็บ่ได้เก็บเนาะ
ไปเก็บเห็ดปาล์มสวนบริษัทน้อยนึงเออ
เนาะ จ้ะ
ขวบปี
ขวบปีก็เพราะว่าได้นะจ๊ะ นั่นแหละ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเก่าๆ <laughs> เห็ดถั่วหรือว่าเห็ดบานค่ำ เห็ดขานางแบบ
นี่ ขามันยาวนี่ก็เลยเอิ้นว่าเห็ดขานางแบบ แต่ที่จริงมันก็คือเห็ดบานค่ำ เห็ดถั่วนี่ประมาณนี้แหละเนาะ
จ้ะ เลือกเอาดอกงาม
ๆ นี่ มึงดอกเนี่ย
เอามีสิทธิ์เลือกเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เห็ดถั่ว เห็ดถั่ว
ป๊าดนี่
เห็ดบานค่ำ
เก็บลงไป
พุ้นน่ะ
เก็บเอาหมดล้นนี่เนาะ
เก็บเอาหมดล้น
กองเดียวนี่ก็กินลงไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ป๊าด ขาวเต็มเลย อุ้ย กินเห็ดจนอาหารแล้วพี่น้องเอ้ย ออกจากเห็ดปวกก็มาใส่เห็ดอันนี้
นี่ก็เอาไปล้างแล้วก็กินกับผัดใส่ไข่ก็ได้เลยนี่
ผัดใส่ไข่ แต่ก่อนเราได้ไปเราเอาไปแกง ต้มมาม่า
แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยก็คือเป็นเห็ดขานางแบบสิแซ่บสุดจ้ะ
แม่นมาดาเห็ดอันนี้ฮะเนาะ
แม่น นั่นแหละ
ดูดิ
จักสิปาดจังใด เยอะเกิน
ดอกใหญ่พร้อม
เนี่ย ลุยเลยสองแม่ลูกเฮา
ปีนกอง
จักสิไปตรงใดก่อนเลยพะนะ
ตากล้องก็จักสิไปทางไหนวะ
เป็นช่อเลยตรงนี้ ฟินฝุดๆ
เป็นกำ เป็นกำ ป๊าด ช่อนี่แหม คุณน่ะ เยอะมาก
เอาแต่กลุ่มมัน
คุณน่ะ
โอ้ ลืม
สวยมาก ขานางแบบของแท้ บ่ได้เก็บนานแล้ว คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมาเจอเบียงแบบนี้ เบิ่ง สวยมากพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เห็ดขานางแบบอันนี้ แม่ติ๊กเก็บอยู่ทางพุ้น เลย โอ้ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่ ต้อง สวยมาก เก็บยาวๆ เลย มันสวยมาก เป็นเห็ดที่เก็บฟินมากเลย
ดึงเอา ดึงเอา
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็นี่ นี่ ขานางแบบ ขานางแบบ
มีแมงตอมมัน
นี่ ไข่อีหยังละเนาะเนาะ
อุ้ยเนาะ
เป็นไข่ เป็นไข่เลย
เต็มเลยพุ้น
เม็ดถั่ว
เห็ดถั่วเนาะ มันเหมือนเม็ดถั่วเลย เห็ดถั่ว เยอะมากเลย ขาวช่วยตั้งเสียเอาเลย
ข้อดีของอยู่ภาคใต้ก็แบบนี้แหละ ของอยากของกินหลาย พี่น้องบ่ได้ซื้อเด้เนี่ย มันเกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะนี่เด้อ บ่ได้ปลูกได้ฝังมันเด้อนี่ เพิ่นเอา โรงงานเพิ่นเอาไอ้นี่นะ กระสังหรือทลายปาล์มที่เพิ่นบดเอาเม็ดออกเลย เพิ่นเอามาทำปุ๋ย กลบโคนปงโคนปาล์ม เห็ดก็เกิดให้กิน ปาด ขาวอยู่ทางที่ สมัยก่อน ตอนมาทำงาน นี่แหละ มาหาอยู่หากินแบบนี้แหละ เลิกงานเลย มาหาเก็บเห็ด นี่
ข้างบนพี่ มา แม่ขึ้นยาก เดี๋ยวน้องอิ๋วพาเก็บ อุ้ย แต่ละดอก ใหญ่โต อุ้ย สองดอกพี่ ใหญ่มาก เห็นเด้อ คุณ ป๊าด ขาวอวบน่ากิน นี่
ป๊าด
งามเนาะ
ขาปานคนเก็บเลย ยาวขลาดขลาด
หานางแบบเนาะ พี่มาเบิ่งพี่ เห็น
เอายืนดีๆได้หงายมันได้
หงาย
มาเบิ่งพี่
ลุบลงมึงนี่
อยู่เห็นแม่มาเบิ่ง
อู้มีแต่ไข่
วาดแม่มาเบิ่ง
ปาดแม่นอีหยังอะนะ
ซ้อนี่
อุ้ย
ขาวจั๊วะเลย
โอ
ปา
้
ด
ย
ปาดแม่เบิ่งอยู่หลังกล้องแม่ยังอ่อนสอน
มักแบบนี้แหละ โอ้ยเบิ่ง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 โอ้ย เอาเลยเด้อ แม่บ่ต้องเข้ามา มันที่
เอา
พื้นที่แคบ
แคบ
โอ้โอ้
สั่งที่กินพี่น้องเอ้ย ภาคใต้มีสารพัด
สารพัดเห็ดเลยแหละ ดอกไหนที่มันดำๆอยู่บ่เอาได้เผื่อไปฮอดเฮือนมันดำจ้ะ
สะอ่อนเนาะ โอ้โอ้ยกมือ อยู่ผู้เดียวอ้วนขนาดเลย
ดอกใหญ่
เออ
ใหญ่อยู่ดอกเดียวพุ่นข้างเทิง
<laughs> พี่
เป็นก้อนไหมครับข้างเทิง
มันก็จะขึ้นยากนี่จักหน่อยได้พี่น้องมันนักหลายโอ้โอ้โอ้
นี่
ปาด สองก้อน ไม่
โอ้หยุมเอาเลยครับ
หยุ่มเอาเลยพุ่นอ่ะ นี่ หยุ่มเอาเด้อพี่ สวยมาก
มาเร็วมาเร็ว สิไหนน้องอิวเห็นทางไหน
อันนี้ลืมแล้วบ่
นอกจากนี่นี่แล้วก็พุ่น มาแม่ นี่ เก็บนำกันพูดเอานะแม่พูด
ถ้าฝนตกเนี่ยมันสิออกกว่านี้ได้นี่เนาะ
แม่ เหมือนมันยังมันแห้งเหมือนมีคนมาก่อนเราที่จริงมันเยอะมากเลยนี่ เมื่อน้องอิวมาเห็นเพื่อนเป็นดอกสีดำโอ้
แม่น เหมือนมีคนมาเก็บก่อนมือนี่ เราก็ตั้งมาเบิ่งน้ำแหละ
แม่น
ตั้งหรือมาเซอร์เวย์
โซเวโซเว
ว่าอะไรยังไงออกหน่อยออกหลาย
เป็นแผ่นพี่ มันเป็นแผ่นเห็นบ่นี่
อักกันขึ้นอยู่หม่องเดียวครับ
อยู่มักแบบนี้เลย
บ่ย่านถึกมือบ่ ทำไมเธอโหดจัง
เซียนแล้ว ดิ
เอาเมือนกับฟ้าวลวกไว้เลยเนาะ
แม่นมาสิค่ำปะเฮ็ดบานค่ำกับสิบานปะ อย่าให้ฟ้าค่ำเฮ็ดสิบาน
เห็ดชนิดนี้เก็บยามเย็น โอ้โอ้โอ้
บรรยากาศในกองปาล์ม เฮ้ยพี่ ขึ้นสูงเท่าไหร่
<laughs> ปีนขึ้นไป ตามล่าหาเห็ด
มีอีกดอกหนึ่งนะ อยู่ข้างมือครับข้างหลังอันนั้นนะ
ได้ โอ้
ดอกเดียว
ดอกเดียวก็เสียวได้ มันอยู่ในน้ำ
แม่ว่าอยู่ ที่เสียวไม่ใช่อะไรนะเสียวโดนแทง
เสียวโดนน้ำแทง พี่แม่พี่ก็เป็นแผ่นอยู่พี่ ระวังกันสะดุดล้มลงไปตีลังกาค่ะก็พี่ตีลังกาลงไป
กล่องยานไป หงายหลังลงข้างนั้น
โอ้ มันก็จะ หยุ่มบ่ได้ปานใด ไว้ก่อนสี่ดอก ดีดอกอ้วนอ้วน ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากเลย
หลายบ่ทางพุ่นเก็บเอาเก็บเอาแถะ
ไว้บ่ปากบ่ติงแล้ว
<laughs>
โอ้ยมันใหญ่มาก โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
ไงครับ
เดี๋ยวจกเอาก่อนโอ้ย ดอก ปาด
ปาด
อย่างกับเห็ดปาล์ม ที่จริงเห็ดชนิดนี้มันสีดอกสำเนียมึงเทียบกันเบิ่ง แล้วดอกนี้มันคือใหญ่กว่าหมูที่แห้งแท้
ไม่เจอ
เจอหยัง
มันเป็นก้อนก้อนอยู่เนี่ย
ว้าย ไปเบิ่งดู มันออกแต่เป็นก้อนๆทั้งนั้นเลยเนาะมึงนี่มึงดูนี่ มึงน้ำน้องอิ๋วด้วยนี่ ฟิม มีแต่ก้อนๆทั้งนั้นแต่ว่าต้องจกเอา ถ้ามีหนามหลายเขาก็บ่เอาดอกเขาเลือกเอา ไปเบิ่งนะแม่ดู
มาเบิ่งมาเบิ่งเป็นก้อนๆอยู่สิก้อน เพียเพียมาเบิ่งมาเบิ่ง
ปานว่าเอาเชื้อเห็ดปานว่าเอาเชื้อเห็ดมาถิ่มไว้เลยครับปาด
อุ้ยแต่เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
พิลึกพิลึกพิลึก เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
พี่น้อง นี่อุ้ยเบิ่งนี่นี่ โอ้ยนี่มันคือเห็ด
<laughs>
เอาลุยเลย
แม่ก็จะเก็บแบบ
เอาแบบนี้เลยเนาะ
ไว้ไม่ได้เอาทีละดอกเด้ หยุ่มขึ้นมาแบบนี้เลยพุ่นเนาะ
ว้าย
ดีสะอาดมาก มาหยุ่มดอกนี้แบบนี้ หยุ่มได้บ่ตัวนี้อึ๊บ ได้คือเกาพุ่นดิ สะใจพี่น้องเอ้ยเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
มันอยู่แบบเป็นก้อนเลย เอาสิ เอาแต่ตัวงามๆ โอ้ยช่อเดียวเท่านั้น
กองเยอะมาก
ว้าด กองใดก็เป็นก้อนเป็นก้อน เฮ้ยพี่น้องแม่
ขาวจั๊วะเลยเนาะ
เก็บฟินๆ
ข้างบนพี้ก็ป๊าด
เก็บฟินๆ ไปเลย ไปผัดใส่ไข่แซ่บๆ ราดข้าวสวยฮ้อน
ๆ พี่น้องว่าอยากนำเด้
เอาไปยำก็แซ่บ เอาไปลวกแล้วก็เอาไปยำจ้ะ ยำใส่หมูสามชั้น เหมือนเฮายำพวกเห็ด เห็ดต่างๆ
สู่พี่น้องเบิ่งหลายคลิปอยู่เด้เนาะ
แม่น ยำเห็ดเนี่ย
ดำแล้วครับ
ดำแล้ว ถ้าไปฮอดเฮือนเฮาเนี่ยมันสิดำเปื่อยเลย จะเป็นขี้ไก่นวดเลย
ขี้ไก่นวดอีก
แม่น
พี่น้องรู้จักขี้ไก่นวดบ่
โอ้ย
ดอกจูมๆ ไหมเนี่ย
แม่น ตรงนี้ ขาวจั๊วะ
จูมบ่
เป็นแผ่นเลย
ปานผู้เลยติ
<laughs>
แม่
ใดก็ปาดปาดหมดเนาะ มันสะอาดขาวสะอาดงาม
น่ากินมากเลย มันบ่เลอะ เนี่ย ข้างบนพี่จ้ะ
อุ้ย ข้างในมันเป็นแผ่น
เต็มเลย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มา ยื้อมามือ
นี่
ยื้อมาเก็บเห็ดนำเด้อ
คันไม้คันมือยุบยิบยุบยิบแหละ
ของแม่กะค่าเก็บ จักนั่งจักคลาน
อย่างฟิน นี่แบบนี้ เต็มอยู่ทางพี่ นี่
ป๊าด ทางนี้ก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
มีแต่เป็นก้อนเป็นก้อน จริงๆ เก็บกองเดียวนี่ก็เต็มตะกร้าแล้วอะพ่อพี่น้อง
เก็บแบบหน่อยหลายก็เก็บไปอะนะ
ถ้าให้ถืกฝนแล้วก็แดดออกสักหน่อยนี่ อีว่าเอากระสอบมาใส่ก็บ่พอ
ถ้ามันยังออกมาเรื่อยๆ แม่ก็สิเก็บฟิตเมือ
แม่น เมือให้น้องวันดา
เออ เมือผัดใส่ไข่ เมือแจกไทในบ้าน เห็ดปวกขายเด้อ แต่เห็ดอันนี้หัดแจก พี่แม่นี่เป็นก้อนๆ อยู่พี่นะ เอาดีๆ นี่ เอาแม่มือน้อยๆ นะ เอามือน้อยๆ
มือน้อยๆ จกง่ายๆ
เออ มา มือใหญ่ๆ ก็ได้ๆ
อ้วน
มืออ้วนๆ นี่ก็ได้ นี่ พุ่นน่ะ ขาวจั๊วะ มืออ้วนๆ บ่ได้ลำไรเด้อ หยุ่มเลยเด้อ นี่ เสียงหยังก็แก๊กก็แก๊ก ว่าสิเมือว่าสิพอเลย ถึงรถเลยมาเห็นอันนี้แบบป๊าด เพราะว่า อิ๋วมาเก็บ
เต็มเลยครับ
พุ่นน่ะ ขึ้น เห็นบ่ ในกล้อง ขาวเต็มไปเบิดเลย
นะ
โอ้โห
พุ่นน่ะ
เป็นแผ่นเลย
เพิ่นเริ่มขึ้นแล้วเด้นี่
เริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มใหญ่แล้วครับ
แห้งค่ำแห้ง
แห้งค่ำ
แห้งพ่นกองปาล์มออกมาเนาะ เห็นนะ
ต่อยพี่น้องฟังต่อย เปล่า
หยุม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 
หยุมหยุม ซอยกันหยุม สองแม่ลูก โอ้ย สองพี่น้อง
สองพี่น้องแล้ว
สองพี่น้องซอยกันหยุม
น้องติ๊กกับน้องอิ๋ว น้องติ๊กกับน้องอิ๋วเนาะพ่อพี่น้อง
เออ พี่เลย อย่าเอิ้นแม่เลย เออ
พี่ติ๊กกับน้องอิ๋ว ช่วงนี้ก็สิโสดๆ ได้พี่ติ๊กกันนะ
เออ พี่แหละเนาะ
ให้คนอยู่บ้านงอน
<laughs>
แล้วก็ว่านะ เอ้า บ่มีแฟนมาด้วยก็แปลว่าโสดแหละ
เออ บ่แม่นลูก อันนี้ก็น้อง
น้องแหละ
ไปทางไหนก็น้องเลย อันนี้ค่ะพี่สาวจ้า บ่แม่นลูกเด้อ
บ่มีแฟนมาด้วยก็แปลว่าโสด บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวคนอยู่บ้านสิโทรตามกลับเดี๋ยว
<laughs> นี่ได้บักหลายหนึ่งพอแล้วจ้ะ ได้พออยากพอกินและอยากมื้อไหนค่อยมาเก็บอีก หรือว่าใกล้กลับเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีเนาะ เอาไปฟิตไว้เรื่อยๆ ก็บ่ใกล้กลับดอก
เดี๋ยวรอฝนอีกสักหน่อย มันแห้งอยู่
เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเรื่อยๆ แล้วค่อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ในการเก็บเห็ดชนิดนี้ค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ ลาพี่น้องเลยจ้ะ ส่ำนี้พาเก็บเห็ดรัวๆ ช่วงนี้
หลังจากที่พ่อห่างหายกับกองปาล์มแบบนี้ไปนานก็ได้ถ่ายบรรยากาศเก่าๆ
คิดฮอดอีหลีเด้
ให้พ่อพี่น้อง
คิดฮอด คิดฮอด เนาะ แม่น พี่น้องก็คิดฮอดเนาะ
แม่นจ้ะ มีคอมเมนต์อยู่นะ ขอมาว่าให้มาเก็บเห็ดชนิดนี้ให้เบิ่งแหน่นะ
อ๋อ
แม่น
จิโป่มก็ยังบ่ได้ไป
เออ ช่วงนี้ฝนตกมันยังบ่ค่อยเห็นไขว
ตก มันหยุดได้ 2-3 มื้อเองเนาะ
จ้ะ
ต้องให้หยุดสักอาทิตย์หนึ่งมันจึงควัดไขวจิโป่มค่ะ
แม่น
ได้เบิ่งแน่นอนจ้ะ ถ้าฝนหยุดเลยสิพาลุย ให้หายคิดถึงบรรยากาศกระบี่ภาคใต้เลยจ้า
ลาเพื่อนพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ เพื่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอิ๋วในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ